นี่อยู่ก็อยู่บางนานี่สิวนวนขึ้น สุวรรณภูมิพี่น้อง จากนั้นสิไปทางไหนต่อเขาปั๊มเศร้าเมื่อยพักผ่อน มาจอดคอมเมนต์เพื่อนจักอยู่ดอกเพราะว่าเฮากับคนบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ มีแต่คนคือกันน่ะเบิ่งกัน ซอยกันเด้อพี่น้อง คันเมื่อยอีหลีก็สิ ลืมเบิ่งเวลา จั่งใดล่ะ คือคือแล่นไปเล่นไปเที่ยวไปติพี่น้อง พักไปแม่นบ่ เบรกไว้ซะก่อนสิเซาดอกเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งอีกจักเดือนก่อนถ้าบ่คือก็สิเซาเล่นดอกพี่น้องเอ้ย ได้มื้อละ มีผู้ใดอยากเหมาบ่พี่น้อง นี่เหมาไปสุวรรณภูมิ เวลา คนมันอยากหนีจากงาน เวลา คนมันอยากหนีจากงานเบรกไว้ซะก่อนสิเซาดอกเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งอีกจักเดือนก่อนถ้าบ่คือก็สิเซาเล่นดอกพี่น้องเอ้ย ได้มื้อละ พี่น้อง จากนั้นสิไปทางไหนต่อเขาปั๊มเศร้าเมื่อยพักผ่อน มาจอดคอมเมนต์เพื่อนเบิ่งพวกไอ้ เพิ่นดังแล้วนี่เพิ่นเว้าหยังคนก็เบิ่งดีดี เฮาก็ มันบ่ทันดังดังงามก็ได้นี่ไปขึ้นเครื่องบินนี่ใกล้ๆนี่ จอดเล่นอยู่นี่ล่ะ หมดมื้อหมดค่ำก็บ่ได้บายโทรศัพท์ได้บายแต่ยามค่ะพี่น้องจำจำบ่ผิดลืม โอ้ย เฒ่าก็เฒ่าแต่ผมในเถาะอย่าให้เฒ่าสมองหลายความคิดลืมหมดแล้วเบรกไว้ซะก่อนสิเซาดอกเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งอีกจักเดือนก่อนถ้าบ่คือก็สิเซาเล่นดอกพี่น้องเอ้ย ได้มื้อละ แป๊บก่อนพี่น้อง ไปทางใดดีมื้ออื่นก็สิบ่ ก็มาหม้องนี่คือเก่าเนาะมาขึ้นงานแหมสิแล่นลงไปบ้านก็จั่งใด เวลา คนมันอยากหนีจากงานบ่อยากขี่ก็บ่ฟ้าวปานใดมื้ออื่นก็ งานก็มีขึ้นบ่ายพู้นล่ะ ค่อยลงวันอาทิตย์ว่าซั้นมื้ออื่นก็วันศุกร์โอ้แม่นบ่พู้นทางพู้น รถก็แล่นขึ้นทางทางด่วน แป๊บก่อนพี่น้อง ไปทางใดดีมื้ออื่นก็สิบ่ ก็มาหม้องนี่คือเก่าเนาะมาขึ้นงานแหมสิแล่นลงไปบ้านก็จั่งใด มื้อนี้ก็ภารกิจเสร็จเรียบร้อย นี่อยู่ก็อยู่บางนานี่สิวนวนขึ้น สุวรรณภูมิ มัน มื้อนี้ก็วันพฤหัสเนาะคันแล่นเส้นนี้ก็ติดเวลามาแล่นแล่นแล่นเส้นนั้นรถติดติดยาม ไปติดอยู่ลำลูกกา แป๊บก่อนพี่น้อง ไปทางใดดีมื้ออื่นก็สิบ่ ก็มาหม้องนี่คือเก่าเนาะมาขึ้นงานแหมสิแล่นลงไปบ้านก็จั่งใด มื้อนี้ก็ภารกิจเสร็จเรียบร้อย นี่อยู่ก็อยู่บางนานี่สิวนวนขึ้น สุวรรณภูมิปมันลืมคักลืมแหน่อิหยังก็ได้เขาเว้าหยังปั๊บจบปั๊บลืมปั๊บโลด ยามมัน อุ้มก็ได้นี่ไปขึ้นเครื่องบินนี่ใกล้ๆนี่ จอดเล่นอยู่นี่ละ หมดมือหมดคำก็บ่ได้บายโทรศัพท์ได้บายแต่ยามมาเว้าเล่นนำพี่น้องอยู่นี่แหละค่ะ อันคนก็บ่ค่อยเข้ามาเบิ่งปานใดดอกเฮาบ่แม่นคนดังเนาะพี่น้องถ้าคนดังดังนี่เพิ่น บ่ มื้อละเหรียญได้บ่นี่บ่ทันกดเบิ่งจักเที่ยอยู่เดี๋ยวลองกดเบิ่งกันเนาะพี่น้องเด้อ พู้นทั้งพุ่น รถก็แล่นขึ้นทั้งทางด่วน สองคันว่าซั่น สิไป บัดหลายหลาย แล่นนำก็บ่ทัน จั่งใดสู้เอาล่ะเนาะพี่น้อง แล้วอยู่มื้อนี้ก็ยังว่าแล้วแล้วล่ะ ออกมานั่งเล่นสักพักแล้วล่ะพี่น้อง มานั่ง คุยกับพี่น้องนี่แหละค่อยบ่เมื่อยเนาะ อยู่อยู่บ้านก็พอแล่นเอาเจาะไอ้แจ๊เล่นใกล้ๆแถวนี้ก็ พอได้อยู่ดอกถ้ารับงานนั่น จบ จบ ไล่นี่เห็นนั่นแวะไปเบิ่ง แดชบอร์ดมืออาชีพจะเข้าเด้อพี่น้อง ลืมเบิ่งเวลา จั่งใดล่ะ คือคือแล่นไปเล่นไปเที่ยวไปติพี่น้อง พักไปแม่นบ่ พู้นทั้งพุ่น รถก็แล่นขึ้นทั้งทางด่วน กินข้างนอกก็มันมี หม้องหากินอยู่หั่นหน่อยหนึ่ง อู้ย เฮ็ดงานหมดมื้อหมดค่ำเลยพี่น้อง เมื่อวานยังมาปานนี้บ่ทันลง ผู้ใดมีงานกลางคืนก็เอิ้นยายนางก็ได้เด้อนี่แล่นอ้อยๆแย่แถวนี่ก็ได้นี่ แถวละพันสองพันก็ไป บ่แล่นเล่นๆแถวๆนี้ มันลืมคักลืมแหน่อิหยังก็ได้เขาเว้าหยังปั๊บจบปั๊บลืมปั๊บโลด ยามมัน ผู้ใดมีงานกลางคืนก็เอิ้นยายนางก็ได้เด้อนี่แล่นอ้อยๆแย่แถวนี่ก็ได้นี่ แถวละพันสองพันก็ไป บ่แล่นเล่นๆแถวๆนี้แล้วอยู่มื้อนี้ก็ยังว่าแล้วแล้วล่ะ ออกมานั่งเล่นสักพักแล้วล่ะพี่น้อง มานั่ง คุยกับพี่น้องนี่แหละ สิรอขึ้นงานมื้ออื่นเช้าเนาะ ขึ้น อยู่กิ่งแก้วนี่ กับพ่อใหญ่สอน พักที่พักเพิ่นพักเบรกน้อยๆก็ได้เรียนอยู่แต่ว่าอันนี้ได้พักยาวเนี่ยประมาณ จากนี้ไปก็เบิดคืนพุ่นล่ะพี่น้องบ่มีเวียกแล้วบัดนี้ จังหวัด จังหวัดใดวะ จังหวัดตรังบ่คือพังงา พังงา พังงาล่ะสุสิฮอดบ้านก็ค่ำมืด สุสิอาบน้ำก็ตื่นเช้ามาอีกล่ะก็แล่นมาหม้องเก่าก็รถติดอีกล่ะ อู้ เป็นตาคาด มัน มื้อนี้ก็วันพฤหัสเนาะคันแล่นเส้นนี้ก็ติดเวลามาแล่นแล่นแล่นเส้นนั้นรถติดติดยาม ไปติดอยู่ลำลูกกา มันปัดหลายหลาย แล่นนำก็บ่ทัน จั่งใดสู้เอาแล้วเนาะพี่น้อง แป๊บก่อนพี่น้อง ไปทางใดดีมื้ออื่นก็สิปะ ก็มาหม้องนี่คือเก่าเนาะมาขึ้นงานแหมสิแล่นลงไปบ้านก็จั่งใดพี่น้อง ยายนั้นสิไปทางใดต่อเข้าปั๊มเซาเมื่อยพักผ่อน มาจอดคอมเมนต์เพื่อนคันกินข้าว เลยงดกินข้าวนะพี่น้อง กับ อันเวลา คนมันอยากหนีจากงานกินข้างนอกอะมันมี หม้องหากินอยู่หันหน่อยหนึ่ง อู้ย เฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดค่ำเลยพี่น้องเมื่อวานยังมาปานนี้บ่ทันลง มันลืมคักลืมแหน่อิหยังก็ได้เขาเว้าหยังปั๊บจบปั๊บลืมปั๊บโลด ยามมัน มันปัดหลายหลาย แล่นนำก็บ่ทัน จั่งใดสู้เอาแล้วเนาะพี่น้อง ก็พอไปอยู่พี่น้องมันบ่ฟ้าว มันก็ไปยำนำยายนั้นแน่นี่ นั่ง ลงออกไปหาสุสิฮอดบ้านก็ค่ำมืด สุสิอาบน้ำก็ตื่นเช้ามาอีกล่ะก็แล่นมาหม้องเก่าก็รถติดอีกล่ะ อู้ เป็นตาคากินข้างนอกอะมันมี หม้องหากินอยู่หันหน่อยหนึ่ง อู้ย เฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดค่ำเลยพี่น้อง เมื่อวานยังมาปานนี้บ่ทันลงค่อยบ่เมียเนาะ อยู่อยู่บ้านก็พอแล่นเอาเจาะไอ้แจ้เล่นใกล้ๆแถวนี้ก็ พอได้อยู่ดอกถ้ารับงานนั่น มาเว้าเล่นนำพี่น้องอยู่นี่แหละค่ะ อันคนก็บ่ค่อยเข้ามาเบิ่งปานใดดอกเฮาบ่แม่นคนดังนะพี่น้องถ้าคนดังดังนี่เพิ่น บ่กินข้างนอกอะมันมี หม้องหากินอยู่หันหน่อยหนึ่ง อู้ย เฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดค่ำเลยพี่น้องเมื่อวานยังมาปานนี้บ่ทันลงคันกินข้าว เลยงดกินข้าวนะพี่น้อง กับ พักที่พักเพิ่นพักเบรกน้อยๆก็ได้เล่นอยู่ แต่ว่าอันนี้ได้พักยาวแหน่ประมาณ จากนี้ไปก็เบิดคืนพู้นล่ะพี่น้องบ่มีเวียกแล้วบัดนี้ ไปอยู่ สิรอขึ้นงานมื้ออื่นเช้าเนาะ ขึ้น อยู่กิ่งแก้วนี่ กับพ่อใหญ่สองสุสิฮอดบ้านก็ค่ำมืด สุสิอาบน้ำก็ตื่นเช้ามาอีกล่ะก็แล่นมาหม้องเก่าก็รถติดอีกล่ะ อู้ เป็นตาคร้านบัดหลายหลาย แล่นนำก็บ่ทัน จั่งใดสู้เอาล่ะเนาะพี่น้อง พี่น้อง ยายนั้นสิไปทางใดต่อเข้าปั๊มเซาเมื่อยพักผ่อน มาจอดคอมเมนต์เพื่อน อั่นเวลา คนมันอยากหนีจากงาน อั่นคันไปไกลแล้วก็ อยากฟ้าว แต่ละแล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็บัดหลายหลาย แล่นนำก็บ่ทัน